เก็บมะระกันค่ะ มะระขี้นก ถูกไหม เก็บถึงไหม
แล้ว
อ่ะ ใส่ตะกร้า ใส่รองเท้า ใส่เอาเถอะ
เลย
ถึงไหมเดี๋ยว <laughs> ไม่ถึงเลยเหรอ ฮะ มันก็ล่วงใส่หัว เอาดีๆ
ไม่ได้
ฮะ ฮะ
เอาไม้ต่อยเหรอ
ไม่ต่อย อ่ะถอยถอยก่อนดิถอยก่อน
ไม่เห็น
ถอย รอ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  ถึงไหม เราจะผลักพี่ทำไมไปเอาลูกโน้นเนี่ย ตายตาย เอาใส่รองเท้าไปลูกโน้นไปลูกโน้นไปลูกโน้นเงียบเงียบเอาลูกโน้น เงียบ เออ เออเก่งค่ะ ตัวถึงไหมนะ ไม่ถึงละ เอาไปตะกร้าไปใส่กับน้อง
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว เอาไปใส่ตะกร้า
ไม่ถึง
ฮะไม่ถึงเลยเหรอ
ถึง
เอาแม่อุ้มมา แม่อุ้ม โอเค ตามไปลูกนู้น ตามมาลูกนี้ตาเดินมา เดินมานี่แม่ให้เดินมานี่ อยู่ข้างนอกลูกนี้ ไม่ถึงหมดแล้ว
หนึ่งหก
เออ ใส่ตะกร้าได้กี่ลูก ได้กี่ลูก
หนึ่งสอง สี่ตัวแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกลูก <laughs> อ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่จ้า มีแค่นั้นแหละเออหกลูกมีแค่นั้นแหละลูก หมดแล้วอ่ะเจอตะกร้ากลับบ้าน เข้าบ้าน ไป ไปขึ้นไป เอาขึ้นไปเท่านั้นหิ้วดีๆ
เจ็บตรงไหน